เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับมาดูเรือเที่ยวนี้ครับประเภท40แรงม้า40ใบพาย มาดูสิว่าเรือเที่ยวนี้ เป็นเรือคู่ชิง ที่9ที่10
นิ่งแล้วครับท่านผู้ชม นิ่งแล้วครับตอนนี้ ออกมาแล้
เอาแล้วครับท่านผู้ชมแม่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงตั้งแต่ออกมาเลยทีเดียวเรียกว่าขวัญกระเจิดกระเจิงกันทั้งคู่แล้วครับเท่านี้ถือว่าใส่กันมาเต็มไม้เต็มมือมีแรงแม่ให้มาเท่าไหร่ใส่มาเต็มๆจัดมาเข้มๆเอาแล้วใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวก็รู้พยายามขยับขยี้ปีกันมาใส่กันมาเต็มๆใส่มาแล้วจ้าใส่มาจ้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 าแล้วจ้า
ว เอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบน้ำแตกกระสาดซาดเซนเด่นกระจายสองฟากฟักแล้วก็ท่านผู้ชมไม่มีใครยอมใครแน่นอนแล้วครับเที่ยวนี้ว่ายังไงล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินกำลังพายแหลกแสงมาแล้วตอนนี้ล่องน้ำแรงกำลังเบียดบี้กี้ขึ้นมากี้ขึ้นมาจะทันหรือไม่ทันครับท่านผู้ชม
เอาละครับเลยทางพิสูจน์มาคงคาพิสูจน์เรือมาดูตอนนี้ว่าใครจะไปใครจะอยู่ใครมีแรงดีให้บีให้บทใครมีความสดให้บทให้บีนี่คือพรพ่อภูดินพรพ่อภูดินชิงอันดับที่9และที่10เริ่มอัดแรงแสงมาแล้วพรพ่อภูดินบี้มาบี้มาบี้มาจะทันหรือไม่ทันจะทันหรือไม่พ่อภูดินและสุดท้ายก็
รวด
เข้าเส้นชัย
ครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือชิง นะครับอันดับที่9และที่10นะครับพรพ่อภูดินกับแม่แก้วอัญมณี นะครับผลการแข่งขันก็เป็นร่องน้ำสีน้ำเงิน แม่แก้วอัญมณีครับพี่น้องจากบ้านท่าไคร้เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้ เอาละครับเลยทางพิสูจน์มาคงคาพิสูจน์เรือ มาดูตอนนี้ว่าใครจะไปใครจะอยู่ ใครมีแรงดีให้บีให้บท ใครมีความสดให้บทให้บีนี่คือพรพ่อภูดินพรพ่อภูดินชิงอันดับที่ 9 และที่ 10 เริ่มอัดแรงแสงมาแล้วพอพ่อภูดินบี้มาบี้มาบี้มา อย่าทันลืมไม่ทันจะทันไม่พอภูดินและสุดท้ายก็ รวด เข้าเส้นชัย